สวัสดีครับ ชาว YouTube ครับช่างแบงค์ครับ วันนี้เสร็จกี่โมงครับ ครับ กี่โมงครับ
10 โมงครับ
10 โมงนะครับ โอเคครับ วันนี้บรรยากาศก็มากันเยอะ ทั้งรถแผ่นทั้งรถเหล็ก ทั้งรถอิฐ
ว่าเอ๊ะมันไม่มี
ครับ ลืมกดวิดีโอครับ นอกจากห่างเหินกันมานาน แผ่นก็มาเยอะ บรรยากาศยามเช้า คนงานก็เริ่มทยอยทยอยกันเข้ามาครับ ไอ้นี่ครับเพิ่งจะกลับเข้ามาต้นสังกัดเก่าครับ โอเคครับ พรุ่งนี้วันนี้มีอะไรบ้างครับช่างแบงค์ นอกจากลงแผ่นอิฐน่าจะมีอิฐไหม
มีครับ
มีอิฐอิฐเนี่ยจะลงฝั่งนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ คงไม่เสร็จง่ายแล้ววันนี้คงจะยุ่งวุ่นวายกันแน่ บรรยากาศยามเช้านะครับ มืดครึ้มดีจังเลย ดูสาวๆครับสาวๆกำลังเดินมา สาวๆพม่า สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้หน่อยนะครับ ผมต้องขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับ